ผลพวงจากราคาแร่ลิเธียมดิ่งหนักทำผู้ประกอบการบางรายขาดทุนเกือบ 5,000 ล้าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตในเรื่องราวของแร่ลิเธียมนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็คงรู้ว่าเป็นแร่ที่เป็นส่วนสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า และถึงปัจจุบันนะครับยานยนต์ไฟฟ้าจะเติบโตทั่วโลก แต่ผู้ผลิตแร่ลิเธียมในจีนกลับได้รับผลกระทบอย่างหนักจากราคาแร่ลิเธียมที่ลดลงเป็นอย่างมาก ซึ่งราคาของแร่ลิเธียมในช่วงนี้นะครับยังคงอยู่ที่ 90,500 หยวนต่อตัน และไม่มีแนวโน้มว่าจะปรับตัวขึ้นนะครับ โดย 2 ผู้เล่นรายใหญ่ของประเทศจีนนะครับอย่างเทียนซีลิเธียมนะครับและก้านเฟิงลิเธียมได้ออกมาประกาศว่าอาจจะมีการขาดทุนในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ โดยทางเทียนซีลิเธียมนะครับก็ได้คาดว่าบริษัทอาจจะขาดทุนราว 4,880 ถึง 5,530 ล้านหยวนสำหรับช่วงครึ่งปีแรกนี้นะครับและเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วทางเทียนซีลิเธียมนะครับได้กำไรถึง 6,450 ล้านหยวนหรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 32,100 ล้านบาทส่วนทางก้านเฟิงลิเธียมนะครับก็คาดว่าอาจจะขาดทุนราว 760 ถึง 1,250 ล้านหยวนจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะครับมีกำไรถึง 5,850 ล้านหยวนซึ่งทั้งสองบริษัทใหญ่นี้นะครับก็ได้คาดว่าเป็นเพราะราคาแร่ลิเธียมลดลงนะครับโดยคุณเจียงเหวยปิงลูกสาวของ CEO เทียนซีได้ออกมาเผยว่าการขาดทุนอาจจะเกิดขึ้นชั่วคราวเนื่องจากวัฏจักรเวลาระหว่างการซื้อวัตถุดิบและการจำหน่าย product ให้ผู้ใช้งานและผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV ไม่ตรงกันในช่วงที่วัตถุดิบแร่มีราคาแพงนะครับทำให้บริษัทมีต้นทุนสูงเมื่อเจอภาวะราคาลิเธียมดิ่งบริษัทจึงมีรายได้จากการจำหน่ายแร่ลิเธียมลดลงสินค้าค้างสต็อกประเภทแร่ลิเธียมนะครับกำลังมีราคาลดลงเรื่อยๆจึงทำให้มีช่องว่างระหว่างราคาต้นทุนวัตถุดิบกับราคาผลิตภัณฑ์แร่ลิเธียมที่กำลังปรับตัวลงส่วนทาง CEO ก้านเฟิงนะครับก็ได้ออกมาเผยว่าจากราคาแร่ลิเธียมที่ใช้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีแรกเนื่องจากอุตสาหกรรมแร่ลิเธียมชะลอตัวซึ่งหากดูจากกราฟแล้วนะครับจะเห็นว่าราคาของแร่ลิเธียมนะครับเริ่มกลับมาดิ่งตั้งแต่ปี 2023 แล้วนะครับหลังจากนั้นราคาของแร่ลิเธียมนะครับก็พุ่งอีกในช่วงกลางปี 2023 แล้วกลับมาดิ่งอีกครั้งในช่วงปี 2024 ซึ่งถึงแม้ก้านเฟิงนะครับจะผลิตแร่ลิเธียมได้เพิ่มขึ้นแต่ผลประกอบการก็ยังลดลงและด้วยความที่รถยนต์ไฟฟ้านะครับมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดทำให้มีผู้เล่นใหม่ๆนะครับสนใจและเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมแร่ลิเธียมเป็นจำนวนมากและเกิด oversupply นักวิเคราะห์จากซิตี้ที่จับตาดูอุตสาหกรรมแร่ลิเธียมอย่างใกล้ชิดก็ได้ออกมาเผยว่า ตลาด Lithium นะครับยังคงซบเซา แม้ demand ของ downstream แบตเตอรี่เพิ่มสูงขึ้น โดยอ้างอิงจากรายงานรายสัปดาห์นะครับ ได้เผยว่าวัตถุดิบในอุตสาหกรรมแร่ลิเธียมไม่ได้ลดลงยังคงค้างสต็อก ในขณะที่ราคาจำหน่ายแร่ลิเธียมคาร์บอเนตและลิเธียมไฮดรอกไซด์เฉลี่ย ณวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม ลดลงประมาณ 1%จากสัปดาห์ก่อน นอกจากนี้นะครับยังมีแรงกดดันจากการลงทุนในต่างประเทศ ที่ทำให้รายได้ของ 2 ยักษ์ใหญ่นี้ลดลงนะครับ โดย TNC ถือหุ้นใหญ่เป็นอันดับ 2 ในบริษัทแร่ลิเธียมสัญชาติชิลี นาม SQM รายได้จากการลงทุนใน SQM มีแนวโน้มลดลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อน ขณะที่ก้านเฟิงนะครับ ถือหุ้นในบริษัทเหมืองแร่ลิเธียม Pilbara Mineral ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นออสเตรเลีย และมีมูลค่าการลงทุนในบริษัทลดลง ส่งผลกระทบต่อกำไรของบริษัทเช่นกันนะครับในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้นะครับยังมีบริษัทเจ้อเจียงหัวโหยวโคบอลที่ดำเนินการเกี่ยวกับการจำหน่ายวัสดุที่เกี่ยวข้องกับ Product รถยนต์ไฟฟ้า EV ได้ออกมาประกาศเมื่อวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา ว่ากำไรสุทธิในครึ่งปีแรกนะครับลดลงถึง 14-28% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว โดยเป็นผลมาจากราคาของแร่เหล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิกเกิล ลิเธียม ที่ลดลงอย่างต่อเนื่องสำหรับข่าวนี้นะครับ ทางเราก็อาจจะรวบรวมเนื้อหาไว้ เพื่อเป็นหนึ่งในการวิเคราะห์แนวโน้มราคาของรถยนต์ไฟฟ้า EV ว่าจะมีการขึ้นราคาหรือปรับราคาลงอีกหรือไม่ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.